ล่าสุดก็กลายเป็นประเด็นฮือฮานะคะ เมื่อปรากฏคลิปของทหารกองทัพกัมพูชาค่ะ มีการขยับจรวด PHL03 เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องขนาด 300 มม.ที่ติดตั้งบนรถบรรทุกของสัญชาติจีน มีความสามารถในการยิงได้ไกลถึง 130 กิโลเมตร ซึ่งเมื่อศึก 5 วันที่ผ่านมากับไทย กัมพูชาไม่ได้นำออกมาใช้ค่ะ แต่ว่าในศึก 5 วันไทยก็ได้ทำลายอาวุธและกำลังพลของกัมพูชาไปจำนวนมาก ซึ่งปัจจุบันก็มีการจับตากันนะคะว่ากัมพูชาเนี่ยจะเอาออกมาใช้ในศึกยก 2 หรือไม่ ที่มีเค้าลางสอดจะปะทะกันแล้วนะคะในตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้จีนและเวียดนามก็ไม่เติมกระสุนแล้วก็จรวดระยะใกล้ที่ใช้หมดไปแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขมรก็จะเหลือเพียงลูกจรวดที่แถมมากับอาวุธที่ยังพอจะเหลือใช้ได้ไม่อีกกี่ประเภทค่ะ และหนึ่งในนั้นก็คือ PHL03 ค่ะ ล่าสุดวันนี้นะคะ 2 ตุลาคม 68 ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งก็ได้แชร์คลิปที่ระบุว่าด่วน 2 ตุลาคม 68 เขมรติดตั้งอาวุธ PHL03 โดยในคลิปนะคะก็เห็นชัดเจนว่าทหารเขมรเนี่ยกำลังใช้เครื่องจักรนะคะบรรจุลูกจรวด PHL03 เข้าสู่แท่นยิง ซึ่งเจ้าจรวด PHL03 เนี่ยก็มีขนาดใหญ่แล้วก็น้ำหนักมากค่ะ ต่างจาก BM21 นะคะที่มีขนาดเรียวแล้วก็เล็กกว่า สามารถใช้ทหารเพียง 2-3 นายก็สามารถบรรจุจรวดได้ โดยหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ ก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะคะ อย่างเช่น โชว์ไม่ยิง ระวังมันจะระเบิดเอง คารถคาฐานน้ำเหม็น อย่างไรก็ตามค่ะ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีหลายคนออกมาวิเคราะห์นะคะว่าเขมรเนี่ยไม่กล้าที่จะใช้ PHL03 เนื่องจากถูกจีนสั่งห้าม และก็ไม่ให้รหัสยิงค่ะ หรือแม้แต่ที่เขมรเองก็ออกมาแก้เกี้ยวว่าไม่ใช้ PHL03 หรืออาวุธหนักโจมตี F16 เพราะว่ากลัวสหรัฐจะไม่พอใจนั้น แต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแต่อย่างใดนะคะ ประเทศไทยก็ยังไม่สามารถจะไว้วางใจได้อยู่ดีค่ะ ล่าสุดทางกองทัพอากาศไทยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ มีการขยับเตรียมความพร้อมรบนะคะอย่างต่อเนื่อง โดยในเพจกองทัพอากาศไทย Royal Thai Air Force ก็ได้โพสต์ค่ะว่าเสริมสร้างกำลังทางอากาศไปสู่กองทัพอากาศที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพ วันที่ 30 กันยายน 68 กองทัพอากาศจัดพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการทหารอากาศ ระหว่างพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุล ผู้บัญชาการทหารอากาศซึ่งเกษียณอายุราชการ กับพลอากาศเอกเสกสรรคันธาผู้บัญชาการทหารอากาศท่านใหม่ณ ลานอเนกประสงค์อุทยานการบินกองทัพอากาศ พร้อมการบินผ่านของอากาศยานและการสวนสนามของกำลังพลภาคพื้นเพื่อแสดงถึงความเป็นเอกภาพในการบังคับบัญชาและความต่อเนื่องของความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยและช่วยเหลือประชาชน พลอากาศเอกเสกสรรคันธาผู้บัญชาการทหารอากาศมุ่งมั่นที่จะสานต่อและเสริมสร้างให้กองทัพอากาศเป็นกองทัพที่มีความแข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องพร้อมลงภาพโชว์เครื่องบินกริพเพนตัวตึงที่กำราบเขมรในศึก 5 วัน และอีกโพสต์หนึ่งล่าสุดนะคะระบุว่ากองทัพอากาศยืนยันและมุ่งมั่นว่าทุกวินาทีจะไม่มีการหย่อนกำลังทุกเวลาจะใช้ขีดความสามารถอย่างเต็มประสิทธิภาพกำลังพลทุกคนพร้อมปกป้องอธิปไตยของชาติเพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยของประชาชนทุกคนเราไม่ได้ต้องการสงครามแต่ถ้าเราต้องการสันติภาพเราต้องพร้อมรบ ทิ้งท้ายพลอากาศเอกเสกสรรคันธาผู้บัญชาการทหารอากาศคนที่ 31 โดยด้านศักยภาพการรบของไทยในช่วงศึก 5 วันก็มีผลงานประจักษ์ชัดเจนนะคะว่าไทยนั้นก็สามารถกำราบเขมรได้ราบคาบค่ะ ส่งผลให้ในขณะนี้นะคะมีข่าวออกมาว่าในเขมรนั้นมีแต่แม่ม่ายเต็มเมืองโดยที่บล็อกเด็ดค่ะ World Update ก็ได้ระบุว่าได้ผลเกินคาดกัมพูชาบังคับแรงงานเขมรในไทยกลับไปเกณฑ์ทหารเรือนแสนคำขู่ของทางการกัมพูชาได้ผลว่าจะยึดบ้านที่ดินทำกินเงินฝากธนาคารเพิกถอนสัญชาติพาสปอร์ตทำให้แรงงานเขมรในไทยกลัวกันพากันแห่เดินทางวันละหลายหมื่นคนข้ามด่านชายแดนกลับบ้านจนแน่นขนาดผู้ชายทุกคนที่กลับไปจะถูกบังคับเกณฑ์เป็นทหารส่งไปรบที่แนวหน้าชายแดนไทยแทบทุกบ้านจะกลายเป็นแม่ม่ายบางบ้านผู้ชายนำร่างทหารกลับมาได้2อีก1นายหายสาบสูญการเสียทหารไป 7,000 นายทำให้ต้องบังคับแรงงานเขมรในไทยกลับไปเกณฑ์ทหารทดแทนได้อีกหลายหมื่นคนจนกว่าจะถึงชาวเขมรคนสุดท้ายเพราะผู้นำเขายอมให้สหรัฐเลือกแล้วที่จะเป็นยูเครน 2 อย่างไรก็ตามตอนนี้ชาวบ้านตามแนวชายแดนต่างโอดครวญค่ะว่าอยากจะให้มันจบสักทีแม้แต่ทหารแนวหน้าก็ยังส่งเสียงถามว่าเมื่อไหร่มันจะจบครับนายอีกทั้งบุคคลทางการแพทย์ก็ออกมาส่งเสียงร่วมกับชาวบ้านแล้วก็ช่วยเตรียมพร้อมให้ชาวบ้านนะคะอพยพเปิดทางให้ทหารได้รบกันอย่างเต็มที่แล้วโดยที่เพจคลินิกหมอดิวชยุทธแพทย์เฉพาะทางโรงพยาบาลกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษก็ได้อัดคลิปส่งเสียงสะท้อนความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ชายแดนในตอนนี้เมื่อวันที่ 29 กันยายน 68 พร้อมหนุนกองทัพจัดการเขมรภัยความมั่นคงรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันค่ะปล่อยคลิปค่ะ
สวัสดีจากกันทรลักษณ์วันที่ 29 กันยายน ประชาชนหลายส่วน โดยเฉพาะที่ติดขอบชายแดน ได้ทำการอพยพไปจำนวนมากแล้วนะครับ ประชาชนและเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนอยู่กันอย่างหวาดกลัว หวาดระแวง เพียงเสียงฟ้าร้องเสียงปิดประตูก็ทำให้นอนไม่หลับหวาดผวา ไร่นาทำมาหากินไม่ได้ ประชาชนไม่กล้าลงทุนค้าขาย การจับจ่ายใช้สอยน้อย เพราะไม่รู้จะเกิดเหตุอีกเมื่อไหร่ จรวด BM21 PHL03 จ่อคอเราอยู่ทุกวัน โดยที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะบ้ายิงมา แล้วก็ไม่รู้ว่าภัยคุกคามนี้จะหมดไปเมื่อไหร่ สิ่งที่พวกเราเป็นอยู่ทุกวันนี้คือการถูกปล่อยให้มีชีวิตอยู่ครับ มันไม่ได้เรียกว่าการมีชีวิตนะครับ การอยู่อย่างหวาดระแวงหวาดกลัวถูกคุกคาม โดยที่ไม่รู้ว่าเส้นตายตอนนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ เราสูญเสียวิถีชีวิต เราสูญเสียเวลา เราสูญเสียโอกาส เราสูญเสียการทำมาหากิน เราสูญเสียความมั่นคงความปลอดภัย เราสูญเสียแม้กระทั่งอธิปไตยในความรู้สึก เพราะแม้กระทั่งเรานั่งอยู่ในบ้าน เรายังไม่รู้เลยว่าบ้านเราจะถูกถล่มตอนไหน สิ่งที่เป็นอยู่ไม่เรียกว่าความสงบสุข ไม่เรียกว่าสันติภาพแน่นอนครับ จุดยืนของประชาชนชายแดนคือให้การสนับสนุนทหารอย่างเต็มรูปแบบ ท่านให้เราอพยพเราก็อพยพ ท่านให้เราอยู่เราจะอยู่ ท่านให้เราอดทนนานแค่ไหนเราจะอดทน เพียงแต่การอพยพชั่วคราวกับการอพยพระยะยาวต่างกันครับ ซึ่งเราเชื่อเหลือเกินว่าทางรัฐจะทำทำอยู่และจะทำอย่างเข้มข้น การเตรียมปัจจัย4และสาธารณูปโภค ระบบเศรษฐกิจการทำมาหากินของประชาชนที่อพยพ จะมีความซับซ้อน และไม่สามารถทำเหมือนตอนอพยพระยะสั้นได้ เพียงเสื่อผืนหมอนใบไปนอนตามวัดเนี่ยไม่ได้แล้วครับ ถ้าต้องอพยพระยะยาว และสุดท้ายครับเราไม่จำเป็นต้องให้ราคาคำพูดใด ๆ หรือการแถลงการใด ๆ ของผู้นำอาชญากรสงคราม ที่เป็นเจ้าพ่อสแกมเมอร์หลอกลวงประชาชนตัวเอง หลอกลวงประชาคมโลก คนจริงมีหลักฐานเขาไม่พูดเยอะครับ ดาวเทียมก็มี ประชาคมโลกเขาไม่ได้โง่นะครับ เวลาเขาเลือกคบค้าสมาคมกับใคร เขาก็ย่อมเลือกประเทศที่มีความซื่อสัตย์ เลือกประเทศที่มีความเป็นสุภาพบุรุษ เลือกประเทศที่เข้มแข็ง แต่เลือกที่จะไม่ถล่มรังแก ทั้งที่เราทำได้แต่เราก็ไม่ทำหลักฐานต่างๆ มันชัด ไม่ว่าคุณจะพูดพล่ามอะไร ก็ไม่มีใครสนใจฟังหรอกครับ หลักฐานที่เขายิงระเบิดใส่ประชาชนไทยก่อนมันชัดเจน หลักฐานที่เขาละเมิดข้อตกลงต่างๆ ไม่รู้กี่ร้อยครั้งมันชัดเจน หลักฐานที่วางระเบิดละเมิดข้อตกลง หลักฐานที่เพิ่มกองกำลัง หลักฐานที่เอาจรวดมาวางประชิดชายแดน สุดท้ายเรามีหลักฐานอยู่แล้วครับว่าใครละเมิด จริง ๆ แล้วเรามีความชอบธรรมตั้งนานแล้วนะครับที่จะกำจัดภัยคุกคามเหล่านี้ให้สิ้นซาก ก็คือจรวดต่างๆ ที่เอามาตั้งข่มขู่ชีวิตประชาชนชายแดนพวกเราเนี่ยจริง ๆ สามารถถูกทำให้สิ้นสภาพไปตั้งนานแล้วด้วยนะครับ ก็แม้กระทั่งคนที่เขายิงระเบิดใส่โรงพยาบาลใส่เด็กของเราฆ่าชีวิตพลเรือนของเราก่อนอย่างชัดเจน มีหลักฐานที่ชัดเจนทั่วโลกก็รู้ เขาก็ยังสามารถออกมาพูดหน้าด้านๆได้ว่าเขาไม่ผิด ประชาคมโลกเขารู้ดีอยู่แล้วครับ การพูดด้วยหลักฐานเผยแพร่หลักฐาน มันไม่ต้องไปพล่ามแสดงบทละครให้ใครสงสารเหมือนที่ผู้นำอาชญากรสงครามมันพยายามทำต่อให้ไม่ต้องยิงมาเลย หรือยุแหย่มาอีกแม้แต่นัดเดียว หรือละเมิดอะไรมาแม้แต่นิดเดียว หรือแค่เอาจรวดมาวางขู่ประชาชนชายแดนแบบเรา กองทัพจะตัดสินใจอย่างไร ประชาชนอย่างพวกเราพร้อมให้การสนับสนุน พร้อมอดทน พร้อมสู้ไปกับพวกท่าน อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอย จนกว่าภัยคุกคามอธิปไตยของเราจะสูญสิ้นไป พวกเราไม่ได้สู้เพียงลำพังนะครับ ประชาชนทั่วประเทศไทยสู้ไปกับพวกท่านครับ
ซึ่งในเพจของบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ก็ออกมาอัดคลิป แจ้งประชาชนให้เตรียมพร้อมในการอพยพอย่างถูกต้อง โดยเฉพาะผู้ป่วยผู้มีโรคประจำตัวรายละเอียดเป็นอย่างไรไปฟังกันค่ะ
ครับถ้าต้องอพยพคราวนี้นะ พวกเราชาวชายแดนต้องทำได้ดีกว่าคราวที่แล้วนะครับ เพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วเนาะ1บัตรประชาชนห้ามลืมนะครับ2บัตร ATM ที่ต้องไปกดตังค์กดไว้ตอนนี้เลยบ้างเลยก็ดีนะครับพอถึงเวลาเนี่ยจะแย่งกันกดแล้วเงินมันจะหมดตู้มันจะหาเงินสดใช้ไม่ได้นะครับ 3สมุดประจำตัวโรคต่างๆนะครับเบาหวานความดันไขมัน หลอดเลือดสมองนะครับ ข้อมูลยาอยู่ในนั้นนะครับ มันจะง่ายเวลาที่ยาเราหมดแล้วเรายื่นสมุดไปยื่นมันจะได้ยามาเลยที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าข้อมูลในคอมพิวเตอร์เนี่ยบางทีมันหายากมันไม่เชื่อมต่อกันนะ ผ้าถุงกางเกงในนะครับ เตรียมไปให้พอกับการใช้2อาทิตย์หน้านี้หน้าฝนนะครับตากไม่แห้ง อะไรที่มันชื้นๆมาใส่บนตัวเนี่ยมันอยู่ไม่สบายเนาะ บ้านไหนมีลูกเล็กเด็กแดงนมเด็กสูตรพิเศษที่เด็กกินอยู่นะครับ เอาไปให้พอกิน2อาทิตย์นะครับ พวกยาต่างๆที่ได้มาพิเศษจากพวกโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลในกรุงเทพเนี่ยถือไปนะครับ เพราะเดี๋ยวมันหาแถวนี้ไม่มีนะ
เมื่อตอนนี้ภาคประชาชนเตรียมพร้อมแล้ว และหนุนกองทัพอย่างเต็มที่ จากนี้ก็ขึ้นอยู่กับกองทัพแล้วว่าจะตัดสินใจอย่างไร จะรบหรือจะปล่อยยืดเยื้อจนทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนสาหัสยิ่งขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าชาวบ้านทุกคนก็มีขีดความอดทนจำกัดเช่นกัน